กำลังนอนอยู่ดีๆ เป็นตะคริวซะงั้น มีใครเคยเป็นบ้างไหมคะ ถ้าเป็นก็จะรู้ว่ามันปวดมาก แล้วเรามีวิธีรับมือกับตะคริวยังไงได้บ้าง วันนี้ Kordee Clinic จะพามาดูค่ะ เราจะคลายน่องเริ่มจากการพับขาข้างปกติ เหยียดขาข้างที่เป็นตะคริวไว้ ยืดตัวขึ้นมือสามารถจับเบาะได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ค่อยๆกระดกปลายเท้าขึ้นลงเป็นจังหวะช้าๆค่ะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราตึงที่น่องค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่มีแผ่นประคบอุ่นนะคะ เราสามารถนำมาพันรอบๆน่องข้างที่เป็นตะคริวได้ค่ะ และเอาไว้ 10-15 นาที ท่าต่อไปยืดน่องง่ายๆด้วยผ้าขนหนูนะคะ เราจะเริ่มจากการที่เราใช้ผ้าคล้องที่บริเวณปลายเท้านะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ดึงทิศทางเข้าหาตัวค่ะ จะรู้สึกว่าตึงที่บริเวณน่อง เราทำสักประมาณ 3-5 ครั้งค่ะ หรือว่าทำจนรู้สึกว่าตะคริวที่น่องของเราเริ่มเบาลงค่ะ และเราสามารถยืดน่องได้ด้วยกำแพงนะคะ เราจะยืนในลักษณะที่มีเท้านำเท้าตามค่ะ นำขาข้างที่เป็นตะคริวไว้ทางด้านหลังค่ะ ตัวตรงแขนเหยียดตรงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ย่อไปข้างหน้าค่ะ ปลายเท้าขาข้างที่เป็นตะคริวติดพื้นไว้เสมอ แล้วเราจะรู้สึกว่าเราตึงที่บริเวณน่องค่ะ และใครที่เป็นตะคริวให้ยืดน่องบ่อยๆนะคะ ท่านี้ก็ช่วยได้สามารถทำได้ทุกวันค่ะ เช้าเย็น มีคำถามติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Kordee Clinic กายภาพบำบัดนะคะ